สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายๆสไตล์ Good Night นะครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงพระที่สร้างจากเมฆสิทธิ์เอาเป็นว่าเรามาคุยกันว่าเมฆสิทธิ์เนี่ยคืออะไร มีความเชื่อต่อกันมาจากโบราณว่า อิทธิฤทธิ์ของพระที่สร้างจากโลหะเมฆสิทธิ์หากมีเรื่องเคราะห์ร้ายก็จะช่วยเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี และสามารถสื่อสารกับท่านล่วงหน้าได้ เมื่อจะมีเหตุร้ายเกิดกับผู้ที่บูชา ทางคาถาอาคม ผู้เชี่ยวชาญในการเล่นแร่แปรธาตุมีวิชาเพ่งเตโชกสิณซึ่งเป็นกสิณไฟหลอมรวมแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์จนได้เป็นโลหะเมฆสิทธิ์ที่มีคุณวิเศษศักดิ์สิทธิ์สามารถทำนายเหตุการณ์และป้องกันผู้ที่บูชาได้ หากบูชาแล้วสีเข้มแวววาวมากขึ้น แสดงว่าดวงดี หากบูชาแล้วสีเขียวเข้มปีกแมงทับขององค์พระเปลี่ยนเป็นสีดำนั่นหมายถึงดวงของท่านเริ่มตกจะพบกับเหตุการณ์ที่เลวร้าย หากจำเป็นต้องเดินทางก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือยกเลิกการเดินทางนั้น กรณีหลีกเลี่ยงหรือยกเลิกไม่ได้ ให้นำเมฆสิทธิ์ชิ้นนั้นลงแช่น้ำสะอาดพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานทำน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้เกิดการแคล้วคลาดเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง แล้วนำมาประพรมศีรษะพร้อมกับดื่มน้ำมนต์เพื่อเปลี่ยนดวงให้รอดพ้นจากภัยอันตรายและพ้นจากศัตรูที่คิดร้ายต่อเรา สีของเมฆสิทธิ์จะออกสีเขียวเข้มเหมือนปีกแมงทับ ผิวเมฆสิทธิ์นั้นถ้านำน้ำมะนาวหรือยาขัดสนิมมาขัดจะเห็นเนื้อในเป็นสีขาว แต่เมื่อทิ้งไว้จะกลับเป็นสีเขียวดังเดิม หากไม่ใช่โลหะเมฆสิทธิ์ สีหลังจากขัดแล้วจะเป็นสีเหมือนตะกั่ว สีจะเสมอกันทั่วทั้งองค์นะครับ มีความแวววาวเข้มขลังในตัว โลหะเมฆสิทธิ์เนี่ยจะประกอบด้วยแร่ธาตุ4ชนิดคือ เงิน สังกะสี ทองแดง และปรอท กรรมวิธีสร้างเกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุเพราะขณะที่ทำการหลอมรวมจะต้องบริกรรมพระคาถากำกับไปด้วย เพ่งเตโชกสิณซึ่งเป็นกสิณธาตุไฟทำให้เกิดความร้อนในการหล่อหลอมแร่คงที่ทำให้ได้โลหะเมฆสิทธิ์และในระหว่างการหลอมจะเสกซัดแร่ส่วนผสมและปรอทเป็นมวลสารใช้คาถาอาคมให้แร่ทั้งหมดเปลี่ยนวรรณะจนเป็นโลหะเมฆสิทธิ์จะมีลักษณะแข็งแต่ไม่แกร่งตกหล่นแล้วแตกในระยะแรกของการหล่อเสร็จวรรณะของเมฆสิทธิ์เนี่ยจะออกขาวเมื่อนำมาแช่ความร้อนหรือสัมผัสอากาศจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวหากเก็บไว้ในที่มืดสนิทเช่นตู้เซฟเนื้อพระจะเป็นสีเขียวเข้มมากเมื่อนำมาถูกแสงสว่างหรือสัมผัสเหงื่อการใช้ผิวพระจะคืนเป็นสีเดิมเป็นที่น่ามหัศจรรย์เมฆสิทธิ์นอกจากสามารถคุ้มครองดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำแล้วยังมีคุณวิเศษในด้านเมตตามหานิยมให้โชคให้ลาภแคล้วคลาดปลอดภัยคำว่าเมฆสิทธิ์เนี่ยไม่พบว่ามีแปลในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานแต่ตามความหมายที่เข้าใจกันมาตั้งแต่โบราณจะหมายถึงโลหะผสมชนิดหนึ่งที่เกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุจากข้อมูลต่างๆยังไม่พบว่ามีหลักฐานว่าเป็นการใช้โลหะหลักชนิดใดในการสร้างทำไมจึงมีสีผสมผสานกันหลากหลายสีเห็นเป็นเอกลักษณ์เหล่านี้เกิดจากโลหะใดบางแหล่งข้อมูลว่ากันว่ามวลสารหลักน่าจะสร้างจากทองแดงและปรอทตามหลักการแล้วไม่น่าเป็นไปได้เพราะหลักธรรมชาติและคุณสมบัติของปรอทจะอยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวที่อุณหภูมิปกติแต่เมื่อนำมาหลอมรวมกับโลหะอื่นเพื่อความร้อนสูงก็จะระเหยกลายเป็นไอจนไม่หลงเหลืออยู่ในวัตถุนั้นอีกปรอทจึงเป็นเพียงโลหะที่นำมาผสมเฉพาะช่วงต้นของการสร้างเนื้อเมฆสิทธิ์เพื่อช่วยโลหะต่างๆที่มาเป็นมวลสารหลักรวมตัวกันเข้าได้ดีไม่ใช่เป็นมวลสารหลักสีต่างๆที่เห็นในเนื้อเมฆสิทธิ์เกิดจากอะไรทำไมจึงมีเอกลักษณ์เช่นนั้น รู้เพียงว่าเกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุจากใบรายงานการตรวจสอบชนิดและปริมาณโลหะของเนื้อเมฆสิทธิ์ทั้งหมดพบว่าเป็นโลหะที่เป็นมวลสารก็คือทองแดงพลวง ซึ่งรวมแล้วมีปริมาณประมาณ 99% ของเนื้อเมฆสิทธิ์ทั้งหมด สัดส่วนของทองแดงจะเป็น 2 เท่าของพลวงในทุกๆชิ้น ชนิดของโลหะอื่นๆที่พบได้ก็คือซิลิก้ากำมะถันพลูโตเนียมตะกั่วและปรอทซึ่งรวมแล้วมีเพียงแค่ 1% ของจำนวนชิ้นเมฆสิทธิ์นั้นๆข้อมูลนี้ทำให้สรุปได้ว่าเนื้อเมฆสิทธิ์ทุกองค์สร้างจากโลหะหลัก2ชนิดคือทองแดงและพลวงในสัดส่วน2 ต่อ 1 โลหะอื่นๆผสมนั้นไม่ได้เป็นมวลสารหลักในการที่จะสร้างแต่ ผสมในตอนขั้นตอนการหลอมเหลวของมวลสารตามภูมิปัญญาโบราณที่เรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อให้โลหะหลักผสมเข้ากันได้ดีและง่ายต่อการสร้างขึ้นรูปตามแม่พิมพ์หรืออาจจะเป็นส่วนประกอบย่อยของมวลสารหลักที่ไม่บริสุทธิ์ในขณะที่นำมาสร้างเครื่องมือ XRF Spectrometer จึงเป็นที่มาของคำตอบที่หลายคนสงสัยกันมานานนับร้อยปีว่าสีต่างๆของเมฆสิทธิ์เช่นเทาดำอมเขียวฟ้าเหลืองหรือเรียกกันว่าสีปีกแมงทับนั้นเกิดจากอะไรทำให้เอกลักษณ์เช่นนั้นคำตอบที่ได้ก็คือผิวของโลหะที่เป็นมวลสารหลักคือทองแดงเมื่อทำปฏิกิริยากับอากาศตัวกับพลวงทองแดงเนี่ยเป็นหนึ่งในมวลสารที่มีปริมาณประมาณ 60% เป็นโลหะคุณสมบัติที่เป็นสีแดงอมน้ำตาลธรรมชาติทองแดงสัมผัสกับอากาศเป็นเวลานานๆจะเกิดการเปลี่ยนสีหมองคล้ำเป็นสีเทาดำหรือเทาอมเขียวหรือสีเขียวเราเรียกว่าสีกลับดำนั่นเองซึ่งจะพบเห็นในเนื้อโลหะเมฆสิทธิ์พลวงหนึ่งในมวลสารหลักที่มีปริมาณ 30% เป็นโลหะที่พบได้ที่เราเรียกว่าพลวงเงินและพลวงทองมีสีต่างกัน ในธรรมชาติมีหลายสีได้แก่สีเทาคล้ายตะกั่วมีความวาวที่เป็นผิวบริสุทธิ์เราเรียกว่าพลวงเงินบางครั้งพบเป็นสีเหลืองอ่อนๆน้ำตาลอ่อนหรือขาวเราเรียกว่าพลวงทองพลวงที่เป็นโลหะเสถียรจะมีสีฟ้าส่วนที่ไม่เสถียรจะมีสีเหลืองหรือสีดำลักษณะสีที่ผสมผสานกันของสีเหลืองและสีดำสีฟ้าทำให้เกิดเป็นสีเขียวเหลือบหรือเราเรียกว่าสีปีกแมงทับนั่นเองพบได้ในเนื้อเมฆสิทธิ์ซิลิก้าพบในรูปแบบของทรายและดินเหนียวเป็นมวลสารโลหะที่ผสมอยู่ไม่ถึง 1% ทนความร้อนได้ดีและเพิ่มความเงางามให้มากขึ้นที่ผิวเนื้อของเมฆสิทธิ์เงินคล้ายดีบุกมีลักษณะสมบัติทางเคมีเหมือนกำมะถัน เพื่อให้ประโยชน์ในการช่วยหลอมผสมโลหะฟอสฟอรัสจะเรืองแสงอ่อนๆเมื่อมีอากาศหรือออกซิเจนการที่มีเหลือบสีของเนื้อเมฆสิทธิ์ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีฟอสฟอรัสผสมเมื่อผิวโดนกับอากาศและเมื่อฟอสฟอรัสผสมกับซิลิก้าจะยิ่งทำให้เกิดความมันและเหลือบแสงเงามากขึ้นจะเห็นว่าในใบรายงานผลการตรวจสอบเนื้อเมฆสิทธิ์ทุกชิ้นไม่มีส่วนผสมของปรอทแต่อย่างใดเป็นไปตามข้อสันนิษฐานที่ว่าปรอทไม่ใช่มวลสารหลักในการสร้างแต่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ทองแดงและพลวงผสมผสานรวมตัวกันได้ง่ายขึ้นทำให้ปรอทที่เป็นของเหลวถูกซับและระเหยไปจนหมดก่อนที่จะนำมาใช้ มวลสารของเนื้อเมฆสิทธิ์ที่ถูกต้อง จะต้องมีสีที่เป็นเอกลักษณ์ทำเลียนแบบไม่ได้ จะแยกของปลอมออกจากของแท้ได้ก็คือ ตรวจสอบหาชนิดและปริมาณของโลหะหลัก ด้วยเครื่องมือ XRF Spectrometer นั่นเอง สีที่เป็นเอกลักษณ์นั้นเกิดจากอะไรมาร่วม100 ปี แล้วท่านล่ะเชื่อหรือไม่ว่าพลวงกับทองแดง ผสมกับแร่ธาตุบางชนิดนั้น สามารถมีพลังวิเศษ สามารถดลบันดาลให้ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วโป่งข่ามแก้วโป่งข่ามท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งข่าม รายการได้จบที่หนังสือแก้วโป่งข่ามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ